เบิร์นลีย์คว้าแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเป็นสมัยที่ 4 ฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษฤดูกาล 2022-23 การันตีตำแหน่งแชมป์เป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่เบิร์นลีย์ได้สิทธิ์เลื่อนชั้นไปเล่นในลีกสูงสุดก่อนหน้านี้แล้ว ลงสนามในนัดที่ 44 ของซีซั่น บุกไปเอาชนะแบล็กเบิร์นโรเวอร์ถึงถิ่นอีวูดพาร์ค 1-0 เมื่อวันอังคารที่ 25 เมษาที่ผ่านมา จากประตูชัยของมานูเอลเบนสันตัวสำรองในนาทีที่ 66 3 แต้มจากเกมนี้ทำให้ทีมของแวงซองกองปานี เก็บเพิ่มเป็น 95 คะแนนจากผลงานชนะ 27 เสมอ 14 แพ้ 3 นำเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดรองจ่าฝูงอยู่ถึง 13 แต้ม แม้ว่าทีมดาบคู่จะลงเตะไปเพียง 42 เกมเท่านั้น เหลืออีก 4 นัด ก็มีแต้มเพียง 12 จึงทำให้ไล่ไม่ทันอย่างแน่นอนแล้ว เบิร์นลีย์ครับคว้าแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพ ได้เลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอน